Ready? Because there's no going back.
ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ยุคสมัยที่โทรศัพท์ยังต้องต่อสาย ช่วงเวลาที่น้อยคนนักจะมีคอมตั้งโต๊ะ และโลกดิจิทัลยังเป็นเพียงพรมแดนสุดหยั่งคาด ผู้กำกับสตีเวน ลิสเบอร์เกอร์ได้ปฏิวัติวงการภาพยนตร์ ด้วยการเนรมิตการผจญภัยเหนือจินตนาการของโปรแกรมเมอร์หนุ่ม Kevin Flynn ผู้หลุดเข้าไปในโลกของวิดีโอเกม และต้องต่อกรกับ Master Control โปรแกรมผู้ชั่วร้าย ที่บีบทุกโปรแกรมในระบบที่ต่อต้าน เข้าสู่สนามประลองแห่งความเป็นตาย
The Master Control Program has chosen you to serve your system on the game grid.
ทรอน คือผลงานภาพยนตร์ไซไฟสุดล้ำ ที่ถูกยกย่องว่ามาก่อนกาล เคยถูกผู้ชมในสมัยนั้นดูถูกดูแคลนเหน็บแนมว่าใช้ ซี จี เยอะขนาดนี้จะนับเป็นหนังได้ยังไง แต่กาลเวลาก็ได้พิสูจน์แล้วว่า สิ่งที่ทีมงานทำกันในวันนั้น ได้กลายเป็นมาตรฐานการสร้างภาพยนตร์ของทั้งวงการในตอนนี้ รากฐานแห่งแรงบันดาลใจของนักสร้างหนังมากหน้าหลายตา ให้อยากผลักดันเทคโนโลยีการสร้างภาพยนตร์ไปสู่อีกขั้น
One day, something happened. Something extraordinary.
ปี สองพันสิบ ยี่สิบแปด ปี หลังผลงานสุดคลาสสิก Joseph Kosinski ผู้กำกับหน้าใหม่ในตอนนั้น แต่เป็นผู้สร้าง เอฟ วัน ในวันนี้ ได้ผลักดันขอบเขตงาน Visual Effects สู่พรมแดนใหม่ เนรมิตโลกของทรอน ให้ออกมาสมจริงราวกับจับต้องได้
I took the system to its maximum potential. I created the perfect system.
พาผู้ชมกระโจนเข้าสู่ใจกลางการปฏิวัติของแซมฟลิน ทายาทของโปรแกรมเมอร์อัจฉริยะ Kevin Flynn ผู้ถูกจองจำอยู่ใน The Grid พรมแดนไซเบอร์สุดลูกหูลูกตา ที่ถูกปกครองโดยทรราชไซเบอร์ คลู ปัญญาประดิษฐ์ซ่อนอันตราย ที่กำลังวางแผนยกพลกองทัพดิจิทัลทะลุสู่โลกแห่งความเป็นจริง
Together, we have achieved a great many things. We have created a vast, complex system. That our world is a cage no more. The key to the next frontier is finally in our possession.
ปี สองพันยี่สิบห้า สองโลกที่ต่างกันสุดขั้วเตรียมประสานงา
You think that you're in control of this? You're not.
TRON ARES
Since time began, man has gazed at the stars and he has wondered, am I alone?
เรื่องราวบทใหม่สุดเร้าใจของสุดยอดแฟรนไชส์แอคชั่นไซไฟเหนือโลกจากดิสนีย์พร้อมขยายขอบเขตของตำนานอันยิ่งใหญ่ในโลกของทรอนโดยโยคิมรอนนิงผู้กำกับเจ้าวิสัยทัศน์ชาวนอร์เวย์ที่เคยสร้างปรากฏการณ์กับดิสนีย์มาแล้วทั้งทะเลและเวหาใน Pirates of the Caribbean Salazar's Revenge และ Maleficent Mistress of Evil เข้ามาสานต่อตำนานพร้อมเป้าหมายในการรักษาเอกลักษณ์ของแฟรนไชส์ที่ไม่เหมือนกับหนังเรื่องไหนในโลก
With Tron, it was important to raise the bar to the next level, taking Tron into the real world.
นำเสนอความตระการตาเชิงเทคโนโลยีสู่สายตาผู้ชมรุ่นใหม่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของจัสติน สปริงเกอร์โปรดิวเซอร์ผู้สร้าง TRON Legacy ที่ต้องการจะยกระดับงานสร้างภาพยนตร์ไปสู่อีกเวลร่วมด้วยการกลับมาของสตีเวน ลิสเบอร์เกอร์ผู้ให้กำเนิดแฟรนไชส์ทรอนเข้ามาช่วยกำหนดทิศทางใหม่ของเรื่องราวพร้อมทั้งตั้งคำถามถึงความหมายของการเป็นมนุษย์เมื่อโลกดิจิทัลและโลกแห่งความเป็นจริงต้องมาปะทะกันเองในสงครามที่แสงสีสาดส่องไปทั่วทุกหนแห่ง
So much talk of A I and big tech today.
ในยุคที่ เอ ไอ เริ่มแทรกซึมอยู่ในทุกย่างก้าวของมนุษย์ The Ranger Corporation หวังพลิกโฉมโลกทั้งใบด้วยการสร้าง ARES ปัญญาประดิษฐ์นักรบจากโลกดิจิทัลเข้ามารับใช้มนุษย์ในโลกแห่งความเป็นจริง
We came here from the digital world.
ARES ถูกออกแบบมาให้คงอยู่ในโลกความเป็นจริงได้เพียง ยี่สิบเก้า นาทีก่อนที่ระบบจะทำลายตัวเอง
I will simply make you another.
แต่เมื่อเขาได้สัมผัสถึงเนื้อแท้ของความเป็นคนเขาก็เริ่มตั้งคำถามถึงความภักดีของตนเองแล้วตัดสินใจก่อกบฏเพื่อเสรีภาพ
I'm looking for something. Something you've discovered.
จุดเริ่มต้นของการไล่ล่าทะลุโลกออกตามล่าหาคนลับของ Kevin Flynn ที่จะช่วยให้เขามีตัวตนถาวรอยู่บนโลกมนุษย์
Hang on!
I love Tron. You know, you saw this film as a kid, and there you are standing completely lit up, and you hop on the light cycle.
นักแสดงเจ้าของรางวัลออสการ์ จาเรด เลโต สานฝันตัวเอง ในฐานะแฟนคลับตัวยงของทรอน รับบทเป็นแอริส ปัญญาประดิษฐ์อัจฉริยะ ที่โลกทั้งใบต่างต้องการควบคุม
So Ares, like, is in the god of war, Ares? Yeah. Cool. You're Greek. That's awesome.
ทะยานสู่การไล่ล่าไปพร้อมกับเกรตาลี นักแสดงสาวมากฝีมือ จากหนังรางวัลอย่าง Past Lives รับบทเป็นอีฟคิม ซี อี โอ สาวคนใหม่ของ เอ็น คอม บริษัท tech ที่ครั้งหนึ่ง เคยมี Kevin Flynn เป็นผู้นำ และกำลังจะเป็นมนุษย์คนที่ สาม ที่จะได้ทะลุโลกเข้าไปอยู่ใน The Grid หลัง TRON Legacy ได้สานต่อเรื่องราวของครอบครัวตัวเอก ทรอน แอริสเลยเลือกกลับด้าน สานต่อเรื่องราวของครอบครัวตัวร้าย ย้อนกลับไปในหนังภาคแรก Kevin Flynn ต้องหาทางแฉความหมกเม็ดของเอ็ดเดรินเจอร์ผู้บริหารระดับสูงของ เอ็น คอม ที่ขโมยโปรแกรมของเขาไปเป็นของตัวเอง ในหนังภาคใหม่ เราจะได้พบกับหลานชายของเขา เอแวนปีเตอร์ส นักแสดงหนุ่มเจ้าบทบาทมาดดุจากซีรีส์ Monster รับบทเป็นจูเลียนเดลินเจอร์ ซี อี โอ หนุ่มผู้เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน แห่ง Dillinger Corporation ที่หวังใช้ เอ ไอ อมตะ เป็นอาวุธสงครามรูปแบบใหม่
I would like you to meet Ares, the ultimate soldier.
จับตาเธอคนนี้ให้ดี โจดี้เทอร์เนอร์สมิธ นักแสดงสาวสุดฮอตจาก Queen and Slim รับบทเป็นอาตินา เทพีนักล่าที่ทั้งทรงพลัง เด็ดขาด และไร้ซึ่งความกลัว ถูกส่งมาเพื่อล่าเด็ดหัวทุกชีวิตและโปรแกรม ที่ขวางทางของดิลินเจอร์ บทบาทที่อัดแน่นในคิวบู๊ชวนอ้าปากค้าง ทั้งสลิงและ stunt เธอคนนี้รับจบ
And I loved just getting to do the wire work and the battles and the fights. I was training to do the stunts. It's fun and it's worth it.
และจะเป็นหนังทรอนไม่ได้ ถ้าขาดเขาคนนี้ นักแสดงเจ้าตำนาน เจฟบริดเจสกลับมารับบทเป็น Kevin Flynn ผู้เคยใช้พลังเฮือกสุดท้าย สละชีพเพื่อช่วยชีวิตลูกชาย แต่แล้วแอริสกลับพบว่าเขายังมีตัวตนอยู่ได้อย่างเป็นปริศนา ในโปรแกรมรุ่น โอ จี จากยุค แปดสิบ
Fascinating.
เพราะเป็นแฟรนไชส์ที่ขึ้นชื่อในด้านเทคโนโลยีการสร้างภาพยนตร์ งานสร้างของหนังเรื่องนี้จึงเป็นการท้าทายทุกขีดจำกัดในทุกด้านที่เคยมี ทีมงานเลือกผสมรวมทุกเทคนิคเข้าด้วยกัน ตั้งแต่การใช้โรงถ่ายขนาดยักษ์ เนรมิตงานสร้างฉากโลกของ The Grid ขึ้นมาจริงๆ ก่อนจะเป็นหน้าที่ของ ไอ แอล เอ็ม และอีก หก สตูดิโอ Visual Effect แถวหน้าของโลก โชว์พัฒนาการของ ซี จี ไอ ยุคใหม่ ลบเลือนเส้นแบ่งระหว่างโลกดิจิทัล และโลกความเป็นจริง ให้กลายเป็นหนึ่งเดียว หนึ่งในฉากไฮไลท์ของภาคนี้หนีไม่พ้นการไล่ล่าความเร็วสูงของ Light Cycle สาดแสงสีซิ่งผ่านเมืองมนุษย์ ดาริน กิลฟอร์ด ผู้ออกแบบงานสร้างจาก TRON Legacy และยังเป็นผู้ออกแบบ Batpod สุดเท่ใน The Dark Knight พิชิตโจทย์สุดท้าทายในการสร้าง Light Cycle อันเป็นตำนาน ให้ออกมาซิ่งได้จริง ๆ เป็นครั้งแรก หลังจากที่ในภาคก่อนเป็นเพียงแค่ ซี จี ไอ เบื้องหลังฉากไล่ล่าสุดเร้าใจ ทีมงานต้องปิดถนนเส้นหลักกลางเมืองแวนคูเวอร์ ในช่วงกลางคืนนานถึง หก สัปดาห์เต็ม เพื่อเปิดทางให้ Light Cycle ซิ่งผ่านทุกซอกหลืบของเมือง ด้วยความเร็วกว่า สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนผสมระหว่างงาน stunt เสี่ยงตาย และงาน Visual Effect ที่จะทำให้ตาของคุณเป็นประกาย
Music is such a big part of the Tron franchise.
อีกหนึ่งองค์ประกอบที่ไม่พูดถึงไม่ได้ คือซาวด์แทร็กที่ทั้งดิบและหนักแน่น จาก Nine Inch Nails วง Industrial Rock ระดับตำนานของ Trent Reznor และ Atticus Ross composer เบื้องหลังเสียงดนตรีปฏิวัติวงการจาก The Social Network นำสกอร์ของ Wendy Carlos และ Daft Punk มาประยุกต์ใหม่ให้มีความดุร้าย และบิดเบี้ยว สะท้อนการมาถึงของเทคโนโลยี ที่กำลังจะเปลี่ยนโลกทั้งใบไปตลอดกาล
Like I was levitating off the chair.
Yeah, yeah, really.
So, you've been spying on me.
I was directed to kill you. Hacking seems pretty tame by comparison.
A malfunctioning program who wants to live. Why is that?
It's just a feeling.
TRON ARES สิ้นสุดการรอคอย เก้า ตุลาคม ในโรงภาพยนตร์ พิเศษ สมาชิก เอส เอฟ Plus ซื้อตั๋วหนัง TRON ARES ในโรงภาพยนตร์ Sigma CineStadium ทุกที่นั่งรับทันที มินิโปสเตอร์ ลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์จำนวนหนึ่งใบ ห้ามพลาด สมาชิก เอส เอฟ Plus ซื้อตั๋วหนัง TRON ARES ทุกที่นั่งรับทันที Collectible Ticket สุดเท่ มีให้สะสม หก แบบที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขา สายสะสมต้องโดน TRON Combo Set มีทั้งน้ำและป๊อปคอร์นอร่อยจุใจ แล้วซิ่งไปกับ topper สุดล้ำ ราคาเพียง สามร้อยยี่สิบเก้า บาท จำหน่ายที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขา สัมผัสประสบการณ์ชมภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบในโรงภาพยนตร์ Sigma CineStadium เป็นส่วนหนึ่งของทุกความอลังการ ด้วยระบบเสียงที่ดีที่สุดในโลกภาพยนตร์ Dolby Atmos ทันสมัยด้วยลำโพงเหนือศีรษะกว่า หกสิบสี่ ตัว ได้ยินทุกรายละเอียด กระหึ่มทุกคิวบู๊ ตระการตาด้วยระบบภาพดิจิทัล Cinema โฟร์เค ให้ภาพคมชัดถึงขีดสุด บนจอภาพแบบ Giant Screen ตื่นตะลึงเต็มตา พร้อมการออกแบบที่นั่งแบบ Stadium Seat นั่งตรงไหนก็ชัดเจนสุดๆ สัมผัสสุดยอดประสบการณ์ในโรงภาพยนตร์ Sigma CineStadium ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณคาดหวังอะไรจากหนังภาคใหม่ ถ้าคุณรักหนังไซไฟก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่ จดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย